สวัสดีค่ะนะคะอืม ตอนนี้ อยู่ที่ตลาดอ่า ตลาดควายนะคะ อ่าออกมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ ตอนนี้โดนชนนะคะเป็นแผล
อันนี้ก็ชนกันอีกมันนี่ขึ้นรถกันยังชนกันอยู่นี่
โอ้โห นี่คือโดนเขาใช่ไหม อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่าอ่านัด นะ เป็นตลาดนัดเขาเรียกนัดนัดควายเนาะ อ่า นี่ก็ คือเอ่อนายฮ้อยนะคะที่ที่รู้จักกัน
เออนี่ก็แม่ของเจ้าบ่โหนี่ ฮะ
แม่นั้นนะแม่นั้นงามขนาด
บ่แม่น ตัวนี้เขาไปหมดแล้วบ่นี่ เนี่ย
โอ้ย อันนี้โดนโดนซื้อแล้วนะคะ โดนซื้อไปแล้ว อุ้ยดี อ่างใหญ่มาก อันนี้
ไปโดน
พ่อพ่ออันนี้เทเลอร์นี่ ม่านบ่
มันน่าจะเป็นแม่หมันนะหมาบ่มันก็หมันละ
นี่ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเอ่อฉีดสเปรย์
โอเค
เนาะตัวตัวนั้นก็เรียบร้อยไปแล้ว ตัวสวยๆเรียบร้อยไปแล้ว อันนี้เด้อ้วน อ้วนตัวนี้สวยปะ กูอ้วนแท้ แม่นี่ไหม <laughs>
แม่หมันนะมา
น่าจะหมันไหม มันถึงได้ตันขนาดนี้ <laughs> คืออันนี้
อันนี้ก็
อันนี้ลูกน่าจะมีสายพันธุ์เนาะตัวนี้ มันมัน
ว่างอยู่บ่ครับ
อันนี้ อันนี้พ่ออย่างไรพ่อ
โอ้ย
พ่อเขาอย่างบ่จักบ่
บ่ได้บ่จากครับถึงก็จะสมเทียมอยู่ดอก
เนาะน่าจะผสมเทียมเห็นเบิ่งมันเป็นลักษณะแบบนี้ อืม โอ้
เก้าสองห้าร้อยครับ
สูงเท่าไหร่
เก้าสองห้าร้อย
รวมส่วนสูงประมาณเมตรสามสิบ
อืม
สามหมื่นสามสิบ
จักปีเราจะนี่
โอ้ยปีปลายครับ
อืมควายปีกว่า
สามเดือนสี่เดือน
คุณสมหลอดอยู่
ยี่สิบสองห้าร้อยนะคะ
สิบสองห้าร้อย
เอ๊ะครับตัวนึงครับ
เอาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนี้ก็แม่นนะ
ลูกใส่หมอกครับเนี่ย
ลูกสมบอก
ลูกใส่หมอก
ครับ
ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้นห้องเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นกว่าครับเนี่ย
กลัวเท่าไหร่
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
อ๋อ สวยจริง
เจ็ดห้าร้อย
อือฮึ ยี่สิบเจ็ดห้าร้อย
ไม่ใส่ครับพี่
ตัวนี้ยี่สิบสอง
มาตะเซกาครับ
โอ้
ลูกสายหมอกเลย
ลูกมีมีใบสใบ
มันเป็นโตไหมครับแต่ว่าค่อยบัก
อ๋อผสมโต แต่ว่าบ่ได้มีเขา
ค่อยมาจากความที่หยังบักสายหมอกค่อยหนองบัวสิ
อืม
บักสายหมอกบ่คู่กับอีโซ่เงินเก่ง ค่อยหนองบัวสิ ไง
ใหญ่สูงก็ไม่เท่าไหร่นะ
มันปีกว่าๆแล้ว
ดีกว่า
หาก็ได้นอก
เราก็ได้น้อง
ขาแข้งขาดี
เป็นรุ่นเดียวกับควายสองตัวนี้เนาะ
รุ่นรุ่นรุ่นกันนี่แหละเนาะ
นั่นแหละไล่เลี่ยกันนั่นแหละ
อ๋อ
เก้าเก้าห้าร้อย
สองเก้า
เนาะ
ตัวนี้ท้องนะ
ต้องตัวใดครับผม
พ่อพ่อพื้นบ้านอาย
เพราะว่า
เจ้ามีควยทึก เก้าเก้าห้าร้อยพ่อ
อืม
หูควยตัวนี้มันหูทางก็เป็นอีกเฮาฟัดนี่เป็นควยตัวนี้
อืม
เฮาฟัดนี่ลบปัดโดยแบบแบบควยงัวโบราณเฮาแต่ก่อน
ครับ
อ๋อ อุ้ยแต่ว่าอ่างใหญ่เนาะ
อ่างมันใหญ่
เล็บก็บ่ได้แต่งมาเล็บ
เขาไม่ได้แต่งแล้วเนาะ
เออควายบ้านๆ
ก็ควายบ้าน
พอมันแหงคือต้องมายึดมือต้องมายักกัน
ควยบ้าน
ๆควายตัวนี้มันมันมันจักปีแล้วจ้ะ
บ่แม่นลูกสาม
ไปยาก
ลูกลูกจะ
แม่นลูก
ประมาณสามตัว
โอ้
สามตัวสี่ตัวนี่แหละคำว่าง่าย
ท้องนี่ประมาณประมาณจักเดือนแล้วเนาะ
จ้าเขาก็จะบ่รู้ท้องประมาณแต่ว่าเรามีเคยเทิก
อ๋อ
เราว่าว่ามันท้องแล้วเจะฟ้าของเรา โอ้นี่ค่อยฟัดนี่
นี่นะคะมัน สวยอยู่นะแต่
ฟัดนี่ฟัดเป็นแถวเป็นทางเป็นสวยอย่างอายเห็น อู้อีนิสัยดีอีกสวย นิสัยดี
อืม นิสัยดี
จูงง่ายอีก
อืม
จูงง่ายอีก
ค่ะ หูเนาะ
อือ
เนี่ยแม่พันธุ์
นิสัยดี
<laughs> โอ้ท้องด้วยนะคะ รู้สึกว่านะ แต่ว่า
นี่นมเต่งเดี๋ยวนมตึง
เออ เอาไปก็จะไม่ได้กินน่องควายเลยบ่
เป็นคนนี้น้อง
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราดู
เก้าเก้าห้าร้อย
ค่ะ
บริหารสามหมื่นซ้ำ
อือฮึ
โอ้นิสัยดี ลูกไปได้เลยลูกไปได้เลย
เนาะโอ้ จับได้
จับได้สบาย
โอ้ จับได้รูปได้โอ้
เออลูกได้
มีซื้อป่ะจ๊ะนี่
ชื่ออีปุ้มปุ้ยเขาตั้งชื่อกัน
ซื้อ อีปุ้มปุ้ยนะ
ปุ้มปุ้ย
โอ้ ปุ้มปุ้ยคือคักแท้ ก็อยากได้แล้วบัดนี้ <laughs> นะคะเดี๋ยวจะขอเบอร์ตัวนี้ไว้นะ
โอ้ ปันยังป่วยไอ้ เอาเอาฟัดดูกับเป็นคือคือคือหัวเปียกนี่
สองเก้าห้าร้อย
เก้าห้าร้อย
ฮู้นะ มันชอบตรงที่มันรู้ความมันนะคะ แต่ตัวนี้สวยกว่า ตัวนี้ความสูงได้กว่านะคะ
จักเพิ่นว่าแนวใดดอก
ฮะ ตัวตัวตัวนี้เท่าไหร่อ่ะอ้วนเขาขายเขาขายกันไปเท่าไหร่อ่ะ
นิสัยดีพร้อม
อ่า
เป็นเลี้ยง
พ่อพ่อเพิ่นเว้าเท่าไหร่
ที่มันเก่า
อ๋อ
ถ้าเขาเห็นหน้าเลี้ยวเบิร์ดประมาณ
ไทเลอร์เอานี่
เวียด
อ๋อ
เขาก็สีสเปรย์สเปรย์ไว้น่ะ เป็นเจ้าไผเจ้ามันเหมือนสีเหลืองก็สีเหลือง
อืม ตัวนั้นก็ตามแม่นั้นก็ท้องบ่เลยเลย ไปแล้วนะคะนั่นคือ
เต็มเนาะ
เขาก็กลับตลาดมันกำลังจะวายเนาะ ไออุ้ม ตัวนี้นะคะ อยู่ที่สี่สิบเก้าห้าร้อย
เก้า
อืม ตัวนี้สวยนะ คือมันสูงอะเนาะ น่าจะร้อยสี่สิบขึ้นอะ แต่คืออย่างห้นเถอะล่ะ อืม ฮะ คน อืม อ่ะ ปุ้มปุ้ยนะน่ารัก
อืมนิสัยมันดี
<laughs> นะ
นิสัยดีอ่ะ
ไปอันเฮาเมืองสกลต่อ จ้ะเฮาไปขนส่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ รายงานสถานการณ์ว่าวันนี้มาตลาดวัวควายนะคะ ค่ะ